สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเอกก็เอาเลขหลวงพี่ไม่ขอออกนามนะคะ แต่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่าหลวงพี่นะคะให้เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะท่านผู้ชมเป็นคนฝันแม่นมากเลยนะคะ อ่าเลขให้มาหางเดียวนะคะ งวดนี้ให้บนนะคะแปดสองเจ็ด สองตัวให้ซื้อสองเจ็ด ล่างนะคะศูนย์เจ็ดกลับด้วยนะคะ อันนี้นะคะหลวงพี่ฟันต่องวดนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ถูกบนล่างเลยนะคะ เอกก็เลยเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน เลข อ่าเป็นแค่เพียงความฝันนะคะ อาจจะเข้าหรือไม่ก็ไม่ทราบนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ